เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าประมาณช่วงปลายๆเดือนหน้าก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ พอมันเหลือง เหลืองแบบใช้เด็ดไปกินนะคะ เพราะว่าใบเราไม่มีแล้วอะค่ะ ไม่มีแล้วเราก็ใช้แบบเป็นเมล็ดแทนก็ได้หอมหอมหอมมากแค่นั่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดกมาก เมล็ดผักชีนะคะ เราก็เก็บแล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วก็คัดเอาแต่เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ชื้น นี่ค่ะ ออกเมล็ดอย่างนี้เอาไปทำอาหารได้นะ เอาไปทำแบบเมล็ดมันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในในกล่องนะคะ แต่ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่หวานหมูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปตำเหมือนเครื่องเทศ ใส่ด้วยเรื่องของเมล็ดผักชี ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ให้ชื้น นี่ค่ะ ออกเมล็ดอย่างนี้เอาไปทำอาหารได้นะ เอาไปทำแบบโดยที่เราไม่ต้องซื้อถ้าแก่แล้วก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะคะหอมเวลาทอดหมูหรือว่าทอดไก่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหอมนะ นี่เต็มเลย ดาก็เด็ดไปด้วยเรื่องของเมล็ดผักชี ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ โอ้โห ดกมาก เมล็ดผักชีนะคะ ดาปล่อยให้มันเป็นเม็ดเพราะว่าดาจะเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์สำหรับปีหน้าหวานหมูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปตำเหมือนเครื่องเทศใส่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดาเอาเมล็ดผักชีมาให้ชมค่ะ เมล็ดผักชีเต็มเลย นี้แล้วก็เราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปตาก พอแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดใส่กระปุก นี่ค่ะ นี่ก็ว่าเมล็ดมันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในในกล่องนะคะ แต่ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่นี้แล้วก็เราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปตาก พอแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดใส่กระปุก นี่ค่ะ นี่ก็ว่าเราก็เก็บแล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วก็ คัดเอาแต่ คล้ายใครชอบไป ใส่ในซุป หรือไม่ก็เอาไปตำเป็นคล้ายๆเครื่องเทศอะค่ะ เครื่องเทศ น่าประมาณช่วงปลายๆเดือนหน้าก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ พอมันเหลือง เหลืองแบบ ใช้เด็ดไปกินนะคะ เพราะว่าใบเราไม่มีแล้วอะค่ะ ไม่มีแล้วเราก็ใช้แบบ เป็นเมล็ดแทนก็ได้หอมหอมหอมมากแค่นั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดาเอาเมล็ดผักชีมาให้ชมค่ะ เมล็ดผักชีเต็มเลย หวานหมูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปตำเหมือนเครื่องเทศ ใส่นี้แล้วก็เราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปตาก พอแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดใส่กระปุก นี่ค่ะ นี่ก็ว่านี่นะคะ หอมมากเลย นี่ค่ะ งามงามค่ะ เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ชื้น นี่ค่ะ ออก เมล็ดอย่างนี้เอาไปทำอาหารได้นะ เอาไปทำแบบนี้นะคะ หอมมากเลย นี่ค่ะ งามงามค่ะ เกลือใส่พริกไทยแล้วก็เมล็ดผักชี นะคะ ผสมลงไป ก็จะทำให้หอมหอม ใช้เด็ดไปกินนะคะ เพราะว่าใบเราไม่มีแล้วอะค่ะ ไม่มีแล้วเราก็ใช้แบบ เป็นเมล็ดแทนก็ได้หอมหอมหอมมากแค่นั่งอยู่ตรงนี้ เกลือใส่พริกไทยแล้วก็เมล็ดผักชี นะคะ ผสมลงไป ก็จะทำให้หอมหอม เกลือใส่พริกไทยแล้วก็เมล็ดผักชี นะคะ ผสมลงไป ก็จะทำให้หอมหอม เราก็เก็บแล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วก็ คัดเอาแต่ ใส่ซุปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรน้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยวหรือว่า เอาไปเขาเรียกว่าอะไรทำไก่หวานเมล็ดมันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใน ในกล่อง นะคะ แต่ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดาเอาเมล็ดผักชีมาให้ชมค่ะ เมล็ดผักชีเต็มเลย เราก็เก็บแล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วก็ คัดเอาแต่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดาเอาเมล็ดผักชีมาให้ชมค่ะ เมล็ดผักชีเต็มเลย เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่นะคะหอมมากเลย นี่ค่ะ งามงามค่ะ ดาปล่อยให้มันเป็นเม็ดเพราะว่าดาจะ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์สำหรับปีหน้า เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โหดกมาก เมล็ดผักชีนะคะ ให้ชื้น นี่ค่ะออก เมล็ดอย่างนี้เอาไปทำอาหารได้นะ เอาไปทำแบบ เม็ดโตๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โหดกมาก เมล็ดผักชีนะคะ ดาปล่อยให้มันเป็นเม็ดเพราะว่าดาจะ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์สำหรับปีหน้า ดาปล่อยให้มันเป็นเม็ดเพราะว่าดาจะ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์สำหรับปีหน้า ใช้เด็ดไปกินนะคะเพราะว่าใบเราไม่มีแล้วอะค่ะไม่มีแล้วเราก็ใช้แบบ เป็นเมล็ดแทนก็ได้หอมหอมหอมมากแค่นั่งอยู่ตรงนี้ ใช้เด็ดไปกินนะคะเพราะว่าใบเราไม่มีแล้วอะค่ะไม่มีแล้วเราก็ใช้แบบ เป็นเมล็ดแทนก็ได้หอมหอมหอมมากแค่นั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดาเอาเมล็ดผักชีมาให้ชมค่ะ เมล็ดผักชีเต็มเลย ด้วยเรื่องของเมล็ดผักชีขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย คล้ายใครชอบไป ใส่ในซุป หรือไม่ก็เอาไปตำเป็นคล้ายๆเครื่องเทศอะค่ะเครื่องเทศ นี้แล้วก็เราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปตาก พอแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดใส่กระปุก นี่ค่ะนี่ก็ว่า โดยที่เราไม่ต้องซื้อ ถ้าแก่แล้วก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะคะเรา เนี่ยค่ะ โอ้โหดกมาก เมล็ดผักชีนะคะ คล้ายใครชอบไป ใส่ในซุป หรือไม่ก็เอาไปตำเป็นคล้ายๆเครื่องเทศอะค่ะเครื่องเทศ ด้วยเรื่องของเมล็ดผักชี ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย โดยที่เราไม่ต้องซื้อ ถ้าแก่แล้วก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วด้วยเรื่องของเมล็ดผักชี ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ใส่ซุป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร น้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยว หรือว่า เอาไป เขาเรียกว่าอะไร ทำไก่หวาน เมล็ดมันนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใน ในกล่องนะคะ แต่ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ใส่ซุป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร น้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยว หรือว่า เอาไป เขาเรียกว่าอะไร ทำไก่หวาน โดยที่เราไม่ต้องซื้อ ถ้าแก่แล้วก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะคะ เรานี้แล้วก็เราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปตาก พอแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดใส่กระปุก